สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม พี่น้องทักทายตั้มดั้มซิ่งนะครับ ก็สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ มี2ช่องนะพี่น้องแล้วก็ช่องตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับฝากพี่น้องได้เข้าไปติดตามรับชมนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ สาธุครับ วางได้เลยนะครับหลวงตาเคาะรับแล้ววางได้เลยครับ หลวงตาท่านเคาะไวมากนะพี่น้องถ้า พี่น้องได้ ยกน้ำนะครับยกสิ่งของรอนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
ขวานี่หยางนี่เขาว่าเนาะ ยังไม่สุดประจวบ
สาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับ
ใหญ่
ยอยต้องเดินตรงนี้ แม่น้ำท่าตะเภานะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ ขึ้นสู่สะพานแม่น้ำท่าตะเภา สาธุสาธุครับ สาธุครับวางได้เลยนะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับตอนนี้ก็ลงจากสะพานแล้วนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็มีพี่น้องนะครับที่มารอด้านล่างสะพานนะครับ เยอะนะครับไม่แพ้จากที่ผ่านมานะครับ สาธุสาธุครับ นะครับโรงเรียน ที่ว่าการอำเภอเมืองชุมพร สถานีตำรวจภูธรชุมพรนะครับ สาธุครับสาธุครับวางได้เลยนะครับ
วางเลยนะ
หลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยนะครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ
โยมรับแล้ววางได้เลยนะ จับน้ำตะเกียบหน่อยนะ จับน้ำพึ่งด้วย
สาธุครับ
โยม เอาให้โยมเที่ยวคืนหน่อย ถ้าขอน้ำบุญวางเลยนะ
สาธุครับสาธุครับผมสาธุครับ สาธุครับวางได้เลยนะครับเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับครับ สาธุสาธุ หลวงตาท่านไม่เคาะนะครับถ้าเป็นเครื่องรางของขลัง นะครับหลวงตาท่านจะไม่เคาะนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุ
โยม
สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
แล้ววางได้เลยนะคุณโยม
ซ้อนกันเลยครับ สาธุสาธุครับ
ต้อง ว่าปล่อยพื้นแล้วได้
ยกไม่ไหวก็จับไว้นะครับจับถวายก่อนนะครับสาธุสาธุครับ
คุณโยมมีความสุขนะคุณโยมนะ
สาธุสาธุครับ
จะมาขอนะ
พี่น้องนะครับได้นำน้ำแพ็กใหญ่นะครับมา ถวายหลวงตานะครับ
รถมาค่อยยกก็ได้ค่ะเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นชาใช่ไหม
เราต้องการน้ำเย็นเนี่ย เราก็เทน้ำใส่ลงไป มันก็จะขึ้นมาเป็นผ้าเย็นแต่ถ้าเราต้องการน้ำอุ่นนี่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการน้ำอุ่น
แกะมาแล้วมันก็จะเป็นผ้า
ใช่ครับ น่าจะสะดวกในการใช้งานครับ
ค่ะเพราะว่ามันไม่หนัก ค่ะเป็นผ้าเย็นเลยเช็ดหน้าได้เลยค่ะ ถวายหมดเลยค่ะ
จับไว้นะพี่นะ
จับมันแต่น้ำ
ถ้าพี่ถวายจับไว้ให้หมดนะครับหลวงตาท่านจะรับ สาธุสาธุครับก็มีพี่น้องนะครับท่านได้นำน้ำ มาถวายหลวงตานะครับ แล้วก็มี ผ้าเย็น นะครับ เป็นผ้าเย็นแห้งเนาะเอาน้ำใส่แล้วก็จะให้ผ้าเย็นก็จะเป็นผืนใหญ่นะพี่เนาะ
เดี๋ยวให้พี่เขาเทสเลย นี่ครับ
นี่นะครับ
กลางได้เป็นผืนใหญ่ถ้าเราอยากได้เป็นผ้าร้อนเราก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลองดูครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นผ้าเย็นนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกดติดตามไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับฝากพี่น้องได้เข้ามา ตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ